สวัสดีครับสำหรับฟุตบอลเบลารุสพรีเมียร์ลีก อีกคู่หนึ่งนะฮะที่ได้มาหยิบมาพูดถึงเป็นคู่ดึกนะฮะห้าทุ่มครับเป็นการเจอกันระหว่างลุคเบรสนะฮะกับสโมเลวีชีครับ ภาพรวมๆฮะลุคเบสได้เปรียบฮะเล่นในบ้านฟอร์มดีกว่าชัดเจนนะฮะถ้ายิงเม็ดเดียวนี่ก็รู้เรื่องเลยครับก็ลุคเบสอยู่อันดับแปดนะฮะสี่นัดล่าสุดครับทำได้ดีเยี่ยมเลยฮะชนะสองเสมอสองไม่แพ้ใครเลยครับเก็บไปแปดคะแนนกำลังมั่นใจสุดขีดแล้วฮะจุดเด่นของรุกเบสก็คือเกมรับอตอนนี้เสียประตูไปแค่ห้าลูกเท่านั้นเองครับถือว่าเป็นเบอร์หนึ่ง ร่วมกับตอร์ปิโดนะฮะซึ่งเป็นจ่าฝูงนะฮะเสียประตูน้อยฮะเหนียวแน่นมากฮะขณะที่สโมเลวีชีครับเละ เล่นไปแปดเกมยังไม่ชนะใครเลยฮะสามนัดหลังแพ้รวดเลยเพิ่งจะได้แค่สามแต้มนะฮะแล้วสามนัดหลังแพ้รวดนี่โดนไปนะฮะสามลูกสองลูกห้าลูกนัดสุดท้ายนี่แพ้บาเต้นะฮะ สามห้า คาบ้านนะบอกเลยครับว่าสโมเลวิชี่กำลังแย่นะฮะ แล้วเจอกับลุคเบสที่บ้านลุคเบสซึ่งกำลังฮอตด้วยครับ มองว่าลุคเบสเข้าวินแน่ครับอาจจะง่ายกว่าที่คิดครับบางทีอาจจะ สองสาม ลูกเลยด้วยซ้ำครับผม